สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ไม่ต้องโกงไม่มี
ไม่มีอ่ะ
กี่โมงแล้ว
ไปเขายังทำไม่เสร็จ
จะทำอะไร
เขายังทำไม่เสร็จ
ยูไปละไปส่ง
บ๊ายบายกินแล้วเหรอ
ไม่ก็ไปส่งมันเลยเรา
ไป
ผมพอกี่วันวะ
ฮะ
ชุดผมพอกี่วัน
อะไรนะ
ชุดผมพอกี่วัน พอถึงวันอังคารไหม
คืออะไร
ชุดน่ะพอกี่วัน
ก็ แกอยู่วันไหนบอกวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็ถึงวันอาทิตย์ไง ก็น่าจะเกินเพราะวันนี้แกกลับมาแกก็เปลี่ยนใหม่แล้ว น่าจะเกิน
ไม่ได้ชุดซ้ำพี่แกกลับ
เผลอๆถึงวันจันทร์
ไม่ได้หรอก
อันนี้ว่า
ไม่ใช่ครับไม่พาที่เก็บมา สายเที่ยว
อยากได้ไหมเนี่ย สักคันไหม
ไม่ตังค์เลย ยากจัง
สักคันไหม ทางเขาพี่น้อง เบาๆอันนี้มันยัง ฟูจิ ร้านฟูจิ
หนูต้องกลับบ้านไปให้พ่อก่อนนะไม่ได้แบบ บอกด้วย
ฟูจิอันนั้นก็ อันนี้อะไรตีน้อยเหรอ
ตีน้อย กินว่า
อยากถ่ายไหม
ไม่เอา
เอาไหม ฮะ มันกระจู้
กระเป๋าอะ
ฮะ
กระเป๋าผมอะ อะไร กระเป๋ากระดาษ กระเป๋ากระดาษ
ฮะ โอ้ นี่ไงรอรถไปรถอะไร รถไฟฟ้าเลยก็ได้มั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
มันถึงแค่ที่สุดเดอะมอลล์
เอาเหรอแล้วก็นั่งรถเมล์น่ะนั่งรถเมล์ไปเลย ลงฝั่งนี้ไอ้แว่น เฮ้ยทางลงมีนู่น ฮ่าฮ่าพี่น้อง เสียงเจ้าเจ้าเจ้า สองหนุ่ม สองหนุ่มพาเที่ยว ส่งลูกชายขึ้นรถ นี่สถานีไฟฟ้าภาษีเจริญ นี่ก็ห้างซีคอนสแควร์ พาเลาะพาเที่ยวพี่น้องมาเนี่ย ละใหญ่โตมโหฬารจ้ะ แค่นี้แหละจ้าทุกคน